จ้ามือพระมา เอาอีกรอบนึงจ้ะ อืมหมองามเลยเด้อจ้ะ ได้แบบร้ายเลยจ้ะ เอ้า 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 เฮ็ดหยังนะ สร้างกันเฮ็ดหยังสร้างเขา เอ้า โอ้ โอ้ได้แล้วจ้ะได้แล้ว จีซุกแล้วจ้ะ โอ้ย อันนี้เป็นประมาณโลครึ่งคุณจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีวันที่ห้าเมษายนหกหกโอ้หกเจ็ดจ้ะพี่น้องมีซาเฟิร์นพาพี่พาน้องมาเอาหน่อไม้อยู่ อยู่หลังบ้านนี่แหละจ้ะไปหลุนมาชมกันว่าเพื่อสิเกิดร้ายบ่จ้ะไปกันเลยจ้า จ้ามีพระมา เอาอีกรอบนึงจ้ะ อืมหน่องามเลยเด้อจ้ะ เด้อ พระเจ้าเบิ้ง มองก็วุ่นวายแฮง ดูดีลูกดูดี อ่อนๆเลยจ้ะ งามแห้งงามแห้ง ตัวม้วนนี้เขาก็สิเอา ดินกบคือเก่าจ้ะ อืม สุดยอดเลยจ้ะ มันคือแมงที่ยาวนอนที่ยาวเลยจ้ะ อุ้ย สุดยอดเลยจ้ะ จับพี่จับเลยเนื้อลูกเนื้อ หลายอยู่จ้ะรอบนี้ เป็นหน่อสวยๆ ฝนก็บ่ตกก็จ้ะทางบ้าน ตกไปทางอื่น ได้แบบร้ายเลยจ้ะ งามแห้งงามแห้งจ้ะหาแนวมาใส่ก่อนจ้า ใส่ตะกร้าจ้ะ เป็นไงงาม สมุนไพรแห้งอยู่จ้ะอยู่บ้าน สมุนน้อย โอ้บ่อ่ะ วิวิ โอ้ยน้อย จอดเลยจ้ะ ถือว่ามันแห้งแล้วจ้ะพี่ หันได้แกงนี่แกงในสามเถื่อเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวสะฝนพาพี่พาน้องไปหายังอีกกระถาดูน้ำกันเด้อจ้ะสำหรับยอดหน่อไม้นี่ก็มันสุดยอดเลยจ้ะ จ้า เมืองกอนี่ สะฝนเราสิพาไปแย่ไข่มดแดงกระแดดแห้งจ้ะ เดี๋ยวพาหาบึงแดงหน่อไม้เรื่อยๆจ้ะ วันนี้บ่ได้เข้าป่าเด้อจ้ะกลับบ้าน ก่อนนี้สาวฝนเว้นไว้ สามมือหลังจากทางแล้วจ้ะ ว่าตอนที่สาวฝนหัก รอบแรกสาวฝนกับบ้านได้ลงคลิปนะจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เว้นสามมือจ้ะพี่น้อง ก็สิได้หน่อไม้แบบนี้เลยจ้ะนี่ ได้แบบพ่อแกงพอดีแกงเด้อจ้ะ เฮ้ยสาวฝนสิแกงแซ่บๆ นี่ ไปหาเห็ด สองมือสามมือมานอยู่จ้ะ เห็ดบดฝนแหลกนะจ้ะ ติดงานติดสวนจ้ะอยู่บ้าน แต่คนก็อยากหาคลิปอยู่ป่าให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ ว่ามันก็มีแนวหาหลายอย่างนะจ้ะ ฝากกลับมาเคลียร์งานจะยันเฮ็ด เผึ่งออกนะจ้ะ ถาลุ้นน้ำกัน ว่าสิเป็นเฮ็ดเผึ่งอิหยังออกก่อนจ้ะตอนนี้ ฝนก็ ตกลงเรื่อยๆตกมาใส่ปลาเหลืออยู่จ้ะ อุ้ย อุ้ยสุดยอดเลยจ้ะ นี่สิอีกประมาณสามมือเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นมาอีกจ้ะ ตัวอยู่คู่หวยพันได้ไปเบิ่งอยู่จ้ะ โอ้ย ใหม่หน้าแรงแกงแซ่บ มื้อนี้ก็ อุณหภูมิเป็นตาหอนแห้งเด้อจ้ะ ก็ อย่าอยู่แบบ หมองแดดแห้งๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอย่าอยู่เป็นเวลานานเพราะอันตรายจ้ะ อ้าวจ้ะ เฮ้ยสาวฝนบ่ได้มาดุนจ้ะ ก่อน มีคนมาหาคือกันจ้ะ นี่จ้ะอยู่ข้างใน ว้าสาวฝนเขาบ่ได้หาที่เอากันจ้ะ จ้า ฟังเพลงโอ้ย จ้ะ ตัวนี้ก็ลีคือกัน ตอนที่ซาฝนมาเอาซาฝนจงไว้หลายอยู่จ้ะ ถ้าเพิ่นใหญ่นี่อุ้ยได้พ่อเก่ง แต่ว่ามีคนมาเอาไปก่อน ฝนก็บ่ได้ลงมาเบิ่งจ้าเถื่อ พี่พี่ ถ้ารุ่นเฮ็ดเพิ่งออกจากพี่น้องอีกสองสามมื้อ นี่ อ๋อได้ตื่มกันอยู่จ้ะ แต่สีบ่เหลือจักหนอ นี่นี่ พอเพิ่นเอาตัวจงไว้ก็มีแต่นอใหญ่ๆอยู่จ้ะ โอ้เป็น แมงเจาะ บรรยากาศทางบ้านซะฝนฝนก็บ่ตกคือเก่าจ้ะแห้งแล้ง โอ้ย ฝนสิว่าจังได๋ บ่ตกจ้าเคือ ดีนะที่อยู่ป่าเห็ดเพิ่นตกจ้ะ เรื่องกอนี้เพิ่นเกิดได้ยังจ้ะ โอ้ย แห้งจ้ะบ่เกิด พอถือฝนนี่อุ้ย อึดแต่แนวกินจ้ะ จ้าสฝนเดินทางกลับบ้านกันจ้า ตัวนี้ก็อยู่บ้านจ้ะ ก็ไฟไหม้สฝนก็ได้อยู่จ้ะนี่ มาตื่นกัน แกงกินแซ่บๆหอมๆจ้า เนาะ พาเบิ่งสร้างจับปลาขอน อันนี้ยุดเนาะจ้ะ โอ้ยพอดีใส่เกลือบูดมา มีบ่สร้าง
มาไกลๆเลยที่ล่ะ สวัสดีครับผม พบพอกันใน ไฮหน้าด้วยครับพามาจับ ปลาครับเป็นสาบัวสาน้องเนาะ เป็นบ่ครับผม
จ้ะ
ครับมาลุ้น
ปลาขอน
หาลุ้นน้ำกันว่าในนี่สิมีปลาให้จับบ่ครับ หรือว่าสิบ่มีเลย ลุ้นถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อครับตอนนี้ยังบ่ทันพอเลยครับ
คุณตาอยู่กับบ่อยู่แล้วจ้ะนะ
แมนอู้
โอ้ โอ้
ฝนไปแล้วครับฝน
ใส่ล่ะ นี่ใส่ โอ้เอาแม่เอาแม่
ไปแล้ว
ตัวบักใหญ่เลย
โอ้โหงูหัวแล้วครับ
เอาแม่
โอ้ โอ้
โอ้ใส่งามใส่งาม
ย ใส่งามแล้วครับผม
เอาทางไหนคือจอบฮะ บ่ ฮะ เอา เอาเฮ็ดหยังนะ สร้างก็เฮ็ดหยังสร้างเอา
จอบเนาะไปหน่อย
เอา โอ้ โอ้ได้แล้วจ้าได้แล้ว
โอ้สุดยอดเลยครับ
เป็นพากันได้หลายตัวอยู่จ้ะได้เป็นโล สาวฝนมาสารเนาะจ้ะ หาจับปลาจีกินข้าวเที่ยงจ้ะนี่ หอยเพิ่นก็ได้ มันอยู่จ้ะมันอยู่ สร้างสิจีปลากินเขาจ้ะ
เขาปลาน้ำกันเด้อครับเขาให้เขาหน้ามันนี่
จับได้หลายตัวสาวฝนมาทันสองตัว ข้าจะไปหาหน่อใหม่จ้ะ ได้เป็นโลว่าซะ
ได้อยู่สองโล
สวยงามๆได้จ้ะ
ครับ
โอ้ย
ใส่ปลาข้าวสีอย่างมัน
จีเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยตัวงามเลยจ้ะ มึงคนเห็ดไว้พี่น้องเที่ยงแต่หน่อยไปหาใหญ่ <laughs> เฮ้ยหมานอยู่จ้ะพ่อได้อยู่ พ่อได้กินยามเที่ยงจ้ะกินข้าวเที่ยง จีซุกแล้วจ้ะ โอ้ยอยู่นี่เป็นประมาณโลครึ่งพุ่นจ้ะเพิ่น ว่าปลาอยู่นี่คือเป็นหัวใหญ่ๆหางนิดหน่อย จ้ามาเด้อจ้าไปกินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้า กินจนสิเบิดเลยจ้ะ
โอ้ยแถมแห้งเนาะ
<laughs> เสียไปเองนอน คลิปนี้บ่ได้เข้าป่าก็สิเป็น
อืมคลิป
คลิปหาอยู่หากินน้ำบ้านจ้ะหาหน่อไม้
แม่นครับ
กินปลา
นี่ครับ
ขอนปลาสะจ้ะ
อืม
เสียบแห้ง เสียบบ่สร้างมานี่
แซ่บไหมครับ ที่สองคนนะครับแต่บ่เบิดหลายแห่ง
แม่นอยู่บ่แม่นหลายคนบ่
บ่ เฮ้ยกินค่อยๆนะครับ
อ้าวมื้อนี้ก็ฝากไว้ในสร้าง
มา วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับผู้ที่เข้ามารับชมช่องชีวิตเห็ด ให้สุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับ วันนี้ผมกับสาวฝนกับน้องแล้วก็ ทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ